สวัสดีค่ะ
ดีค่ะวันนี้อยู่ช่องคิวมิ้นเมยแฟมิลี่
วันนี้กับช่อง
วันนี้
<laughs> วันนี้
เรามาเล่นที่หาดระยอง
หาดแม่ลำพึงที่ระยองนะคะ
หาดที่ หาดแม่ลำ เดี๋ยวจะลองเล่นกันได้เลย
ว้าวน้ำทะเลใสมาก
น้อง จะพาไปลองใต้ไปเที่ยวทะเลน้ำยา เล
นี่มีอันนี้มาด้วย
ใต้หลังเราจะพาไปกันในการนึงทุกกันเรานั่งเช่นกันในการสร้างคนเราจะพาไปเลยว่างคงลงนะอยากจะลาซื้อมาแบบพี่นี่ที่ฮ่าฮ่าให้ข้าซื้อจะไปที แค่เสียงมาลีลาแต่แต่แต่บอกเออเออ
ว้าวเก่งมากค่ะ น้องเมยมาห่วงยางด้วยลูกใส่ห่วงยางด้วย ว้าวพี่คิวต้องเป่าจระเข้ก่อนจระเข้อุ้ยน้ำใสมาก ว้าว แม่อยากเล่นด้วยเดี๋ยวแม่เล่นด้วยดีกว่า <laughs> พี่นัทมาเล่นน้ำเลยเร็ว มาเล่นมาเล่น
ถ่ายรูป
ว้าว น่าเล่นมากเลยตรงนี้ ว้าวเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันค่ะ ของพี่มิ้น พี่มิ้นได้ที่นอนมาใหม่ <laughs>
มันทำไม่ได้ยกของเอามาก่อนเอามา
โอเคค่ะมาค่ะ เป็นไงบ้างมิ้นชอบไหม <laughs> มิ้นชอบมากเลยนะคะ เอามาลงมานอนตรงนี้มาลงมาแม่จะพาไปนอนลึกๆ
ตรงนี้ไม่กล้า
<laughs>
ตัวขึ้น ตัวขึ้นล่ะ ขอเจ็บปะ
เป็นไงบ้างพี่คิว อันนี้บรรยากาศที่หาดแม่ลำพึงนะคะ คนเล่นกำลังเยอะอยู่ ว้าว สวยงามมากค่ะ ตอนนี้พี่คิวขี่จระเข้โต้คลื่นนะคะ คิว <laughs> คิวมาอีกแล้วคิว <laughs> เอาลูกขี่จระเข้ ว้าวไปแล้วอุ้ยสนุกมากเลยคิว ไป <laughs> ของพี่มิ้นเป็นที่นอนนะคะ โอ้น้ำทะเลใสมาก ใสจริงๆมองเห็นเท้าเลย ว้าว ว้าวพี่คิวสนุกไหม มาคิด ว้าว ว้าว ไหนมิ้นมารีวิวดูสิมิ้นมานั่งดูสิลูก มิ้นลองนั่งดูสิคะ
ไม่กล้า
ของ มิ้นเป็นที่นอนนะคะ ของมิ้นซื้อเป็นที่นอนมา แม่จะจับไปให้
น้ำ
นอนเลยค่ะ ผิดด้านหรือเปล่าลูกผิดด้านหรือเปล่า
ยก
<laughs> ฮะ เจออะไรปูอยู่ไหนปู เจอปู มินวิ่งจนล้มเลย
สบายอะ
แล้วจะวิ่งทำไมลูก
ไม่ตรงนี้
มันมีปูพี่คิวเจอปูแล้วทำไมไม่จับไปเผาอ่ะลูก
จับไปย่างกินเลย
จับไปย่างกินเลยจะได้ไม่เสียตังค์เอาไปให้น้องขี่ด้วยหน่อย
แล้วมันการถ้าเราได้เล่นตรงนี้ล่ะ
<laughs> สนุกไหมคะ ว้าวว้าว
เดินไปด้วยกัน เราจะพาไปลองใต้ไปเที่ยวทะเล อย่างเงี้ยหรือเวลาเราบอกตาล่องเราจะพาไปตา ตอนในสุขวันเรามันต้นใจ ไปการโซ่ คนหนังจะพาไปไปเลย ลงหัวนะ ยังอย่างเราต้องจะไปปีน ไม่อาสู้จะไปทีนี่เคยส่งบามีเลยแต่ตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้
จะเป็นของน้องมิ้นนะคะ เปรนอนบนน้ำ ซื้อมาตั้ง50 บาท <laughs> สบายมากอันนี้แนะนำเลย
วันหลังเราจะมาซื้ออีก
นะคะ คลื่นใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่นคลื่นกำลังมานะคะมิ้นดูมิ้น ว้าวมิ้นหันหลังให้ขึ้น
มันสบายมากแบบคือมันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแบบแค่นอนอยู่เฉยๆแล้วมันก็จะมีคลื่นซัดมาเอง
สบายมาก โอ้แค่นอนเฉยๆ
แล้วมันก็ไม่ตก
อ้าว
เรามาพักเรามาอยู่ที่ระยอง
น้ำใสมาก
ยะยองเรามาอยู่ที่ระยอง
ระยอง ระยองที่หาด แม่ลำพึง
ใสน้ำมันใสเหมือนหาดน้ำใสเลย
น้ำใสมาก ไม่ค่อยเค็มมากนะลูกเนาะมันเหมือนแบบว่า มาทุกทีเหมือนไม่ใสขนาดนี้แต่ตอนนี้เหมือนใสมากเลย พี่คิว
มันไม่ค่อยดำเท่าบางแสนอ่ะ
แต่บางแสนก็สนุกนะลูกคนเยอะ
มัน
นี่
ไหว
ลอยน้ำแล้ว ว้าว
พรุ่งนี้เราจะไปหนองฮีต่อ
<laughs> อย่าลุกลูกอย่าลุก
ไม่ได้รู้ขามันอยู่ตรงนี้
อ๋อขามันยังไม่เข้าไปใช่ไหมเอาขาเข้าดีๆสิลูก
ไปที่ตรงนี้ นู่นพี่คิวอ่ะพ่อ
น้ำใสจริงๆค่ะมองเห็นเท้าน้องมิ้นเลย
แต่เราไม่ได้เอาซองกันน้ำมา
สบาย มาแล้วมิ้นนิ่งๆ <laughs> นิ่งๆมิ้นนิ่งๆ <laughs> มิ้นมาแล้วมิ้น
แม่นอนแบบนี้ก็ได้ แม่นอนแบบนี้ก็ได้
ส่วนนั้นจะเป็น จระเข้เกาะจระเข้ตลอด
จระเข้จะขึ้นยาก
น้ำใสมาก
จระเข้จะขึ้นยากเยี่ยม
จระเข้จะขึ้นยาก
แต่มันไม่ค่อยยากแล้ว
ไม่ค่อยยากแล้วบ่ลูก
แต่อันนี้ขึ้นง่ายสุดโคตรง่าย
ว้าว น้องหยองไม่ยอมลงมาเลยเล่นกับพี่โดนัทอยู่ตรงนู้น
แม่มาเหมือนล็อบสเตอร์
พี่โดนัทบอกว่าเล่นน้ำเหนื่อยแล้ว
เออเหมือนจริง ยังไม่เคย
พี่คิวความรู้สึกเป็นไง
สนุกมาก
สนุกมากมิ้นล่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม
สบายอ่ะสบายแบบ
สบาย เดี๋ยวเราแม่จะสั่งมาอีกแบบของมิ้นเนี่ย มันสบาย
อยากได้เลยสี มันมีสี่มุมด้วยนะตรงนี้
มีแบบสีมุมด้วยใช่ไหมลูก
แต่มัน100 บาท
แต่ว่าแม่ว่าแค่นี้มันกำลังพอดีเลยโอเคเท่านี้
แต่สี่มุมมันนั้นมัน100 บาท
อ๋ออันนี้50 บาท สบายมาก
มีสองสีสีเขียวและสีชมพู
ว้าว
อันนี้สีเขียวมิ้นอันนั้นสีเขียวชมพู
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายวันหลังเราจะมาเล่นอะไรต่อเฮ้ยเราจะพาไปดูตอนที่เราเล่นน้ำในนั้นอะในห้อง
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคค่ะมี สระว่ายน้ำอยู่ที่พักด้วยใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำที่พักต่อนะคะหลังจากเล่นตรงนี้
ค่ะ เฮ้ย
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย